เมื่อคนดูด่าอาหรั่งว่าไก่ อาหรั่งทนไม่ไหวเปิดร่างไฟ มาดูกันครับ เกมนี้จะตึงจะเดือดจะมันแค่ไหน ไปดูกันเลยครับผม
จะทำ
มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
ตัวไหนอีกจะดาวไม่มีปืนแล้วนะปืนกระสุนหมด
ดาวพี่
จะดาวสองจะดาวสอง
ดาวไอตัวที่วิ่งไป สวยพี่
โอ้ยติดมันว่ะ
วิ่งขึ้นบนบ้านเก๊กเก๊กเก๊กบนวันเดียวเก๊ก
ทำบักโคตร
โอ้
ดาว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 
สวย
จะแตกมาตั้งแต่เอากันละ เฮ้ย
มันเอากันอยู่มันเอากันอยู่เอากันอยู่
เฮ้ย เรายิงไม่โดนเลยวะ
ดาว เอาจะดาวแล้วเนี่ย
สวยดาวแล้ว
Triple kill.
น้องมาเก็บของมันเลยพี่ไม่เอาของหรอกน้องเก็บของไป
พี่
โอเคครับ
พี่ตัวชุบ
โอเค ตายแล้วตายแล้ว มึงจะวิ่งวนทำไมครับ
พี่ตัวลงใหม่พี่อยู่หลังพี่เลย
Quadra kill.
ตาเลขเนี่ยเนี่ยเปิดตาเลขกับพี่นะเนี่ยพี่
อยู่ อยู่บนหลังคา จะดาว
ลำดวนไดโน ลำดวนไดโน
มันเอากั้นนะ มันเอากั้นนะ
งั้นมันเอาพี่นะพี่ต้องเอามัน ถ้ามันเอาพี่พี่ไม่ได้กินนะถ้าพี่ไม่ได้กินพี่ก็ไปกินหมูกระทะหมู
Dominating.
ฮะ
กระทะพี่ก็จะอร่อย
Thanks for the follow.
วิ่งออกหลังสองตัว
อร่อยแล้วก็อิ่มท้องอิ่มท้องแล้วก็กินเป๊ปซี่นะเออ
น้อง น้อง มึงเหนื่อยปะ น้อง มึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิพี่เอาบักทูไม่ได้
เหนื่อยนี่ เหนื่อยกับเองอะตอนนี้
เดินก่อน
มาสแนปปี อืมตายดิ
Unstoppable.
กินน้ำลำไยไปเป็นหนึ่ง
คอน่าจะแห้งแล้ว คอน่าจะแห้งแล้วอ่ะ
กินน้ำอะไรก็ไปกินเถอะน้อง
Rampage.
รู้จักท่าหมาด้วย
มีอีกตัวหนึ่งพี่ วิ่งขึ้นบนบ้าน
Killing spree.
อุ้ยคาเป็ดเนอะ ตัวแบบหัว
วันทูวันทู
มันดูบูพี่เชียร์ไปพี่ ตีนี่
ปาด แปะ พี่จิมวิ่งผ่านลูกปืนเฉย
Killing
เป้าไม่ล็อก
ฮะ
spree.
พี่จิมเมื่อกี้ไงวิ่งผ่านหน้าเก๊กเป้าไม่ล็อก
มีอีกตัวหนึ่ง
มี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 อีกตัวนึง
กระสุนซองหมดปะ
กระสุนซองเก๊กก็หมดพี่จิมไหม
ดูแลครับครับ ช่างดีช่าง
วันทูพี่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 วันทู
โอ้โห
ไม่มีกระสุนซองพี่ซื้อกระสุนซองอยู่
อันดูดี
ดักชิบหายเลย
อยู่ไหนวะ
เอามันเพื่อนเอามัน เอามันเก๊กเก๊กหมด
มันวิ่ง
เอาดีด มันดีดมันดีด
อีหนึ่งดาวระเบิดกูนี่น้อง น้องน้องล้างล้างล้างทำอะไรน้อง
แล้วแล้ว
จังหวะนะกูไปเล่นอยู่ตัวไกลอยู่นะกูไปเล่นในบ้านเขียวอยู่ บ้านกลางหัวแตก
กูอยู่กับใครเนี่ย
มันลงมานี่
เดี๋ยว
เอ้าอยู่นี่พี่โอ้
กูกูน้องน้องกูมึงยิงกูน้อง
ไม่มีซ้อมด้วยวะ
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยมีซ้อมด้วยวะ
เป็นระบบแต่งพี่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 ยิงหน้าหน้าเลยโอ้ย
ระบบ
ไหนวะ อ่ะเฮ้ยสองตัวเลย มาดิ มาดิ
กูยิงช่วยแล้ว
เอ้ยมันชุ่ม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 ตัวเองมันชุ่มตัวเอง กดเลยชุบเลย
ให้มันสู้ตัวเอง
เฮ้ยมันชุบตัวเองผู้หญิงเนี่ย
มาดิเจ๊ตี
อ้าว ที่หนึ่งอะเหรอ อ้าวที่หนึ่งเว้ยไปได้สามสิบคิว
อลังเปิดร่างไฟอลังเปิดร่างไฟ